โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้อาจจะมาแปลกกันหน่อยนะครับผมก็ อ่าวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเกมอ่าชื่อว่า aimblox beta นะครับก็วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยเนาะก็คือมาเล่นเกมกันคลายเครียดนะครับผมก็จะฮาจะมันขนาดไหนก็รอติดตามชมกันนะครับผมเย้
โอ้ยสิบห้าดีทูรีแล้วแม่งคือดับเบิลบาเรลกับ
<laughs> โอ้ สไน ไข่ฮะไอ้เชี่ยปีกสีขาวเนี่ยเหนียวกูไหมฮะเหนียวกูไหมฮะปีกสีขาวเนี่ยฮะมานี่ดิ
เฮ้ย ไอ้ใครไม่ตาย โอ้แม่ง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงเจอ
โอ้ย เฮ้ยเป็ดลอยเป็ดลอยนี่ไงเป็ดลอยโดนมันยิง ใครวะ เดินอยู่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้ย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  เฮ้ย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 
โอ้ยปอน
นี่กระโดดยิงกระโดดยิงโอ้
มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันหลอยกู นี่เรา เฮ้ยเฮียก้า เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนกระสุนอยู่เปลี่ยนกระสุนอยู่อีฟอีฟ
เหี้ยเพื่อนมึงบางกระสุน
นี่ไงโอ้เปลี่ยนกระสุนอยู่แม่งเลย
นี่ไง เออแม่งบางเสร็จแล้วแม่งโดดลงแม่งล่างไอ้สัส เฮ้ยเจ๊ครับ
ไหนวะไอ้ปอน
นี่ไง
ไหนวะทอฟฟี่แฟนน้อง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ก้าสวัสดี
ยิงว่ะ
เอ้าโอ้ยก้ามันกลายเป็นศพเฉยเลย
นี่ไงชุดแตก
น้องอาคูส
อะคุส
น้องอาคูส
เฮ้ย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 ซ้อนสามอย่างงี้เก็บหมดสี่ตัว
ถามเฉย
อ่ะ
สไลด์มาทำไงให้เล่น
เฮ้ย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 โอ้ยโดนเอ็กเพชรลอยไหลหลอยแหละ
กากจังวะ
บอกแล้วให้สุ่มเอาพีก็สิบ เฮ้ยกูเห็นปีกขาวๆมึงเด่นมากเลย
เฮ้ย
ปีกมึงเด่นมากเลย
สัตว์ เฮ้ยแม่ง
โอ้ย
ชั่วสกาเถื่อน
จริงแต่ผมชอบพีเก้าสิบอะกระสุนแม่งเยอะแล้วแม่งลั่นเร็วดิ แบบเนี้ยไอปอน
ลั่นเร็วอ่ะลั่นเร็วอ่ะฮะลั่นเร็วอ่ะ
โอ้ย โป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไอปอนใครโดดวะ
เฮ้ย ไม่ทะลุสามตัวเลยอ่ะ สี่ โอ้ไม่ห้าให้หัวโอ้
โอ้ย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 โอ้เฟสลอยหลอยอีกเวะ นี่ไงเราหัวแตก เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นปีกมึงนะกูเห็นปีกมึงปีกมึงสเปรย์
เฮ้ยอย่าเพิ่งพีทข้างหลังมึงข้างหลังมึงเป็นรอยข้างล่างข้างล่างมันลงไปแล้ว
ไหนไหนไหนกูเห็นละ
ข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วกูสเปรย์อะไรของกูเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อติดติดติด
จะยิงพี่ทำไมอ่ะ
ติด เป็นรอยโอ้เป็นรอยเอเค แค่เปลี่ยนกระสุนปืนมาโอ้ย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 
โอ้ย ไม่อยู่ข้างบนกัน
โอ้ย
โอ้โอ้
ไม่ไม่ไม่
โอ้ มีใครยิงเองแต่มันไม่ตาย
โอ้
โอ้ย ไอ้หล่อยกู โอ้ยเฉียดศพไอ้กายสัส แม่งศพแม่งลอยตรงหน้ากูเหี้ย เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้กูยิงตั้งนานไม่ยิงแป๊ะนั่นเดียว
เฮ้ยปีกกูเห็นปีกมึงนะ
เฮ้ยเฮียไม่ sniper
กูเห็นปีกมึงนะ
sniper ใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้ใครหลังหลังหลังเป็นรอย
เฮ้ยอย่าพึ่งไอ้พีทไอ้
อืมซ้อนสองซ้อนสองก็เก็บสองไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยโคตรเท่เวลาสไลด์ยิงอ่ะโอ้ใครวะ
โอ้
โอ้โปร ได้ที่เท่าไหร่อ่ะเอ้าทำไมสกอร์กูน้อยจังวะ เอ้ย
ไม่
เหี้ยแม่งหมุนหมุนแขนหมุนแขนหมุนแขน
เข้าจริงว่าพีทไม่ไม่ไม่ให้กูมันไม่ฆ่ากูนะไอ้พีทเมื่อกี้ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ไม่ฆ่ากู
เฮ้ยลืมแต่งปืนมาด้วยนะของแต่ง
ได้กูแล้วทิ้งทิ้งออกก่อนบ้างหรือว่าไง